คุณต้องเปิดให้เขาเห็นสีอะไรนิดนึงไหม
ยืมเก็บประสบการณ์ด้วย
ไปเลยไหมทุกคน
สบายดีไหมครับ
ไปเลยนะไปเลยนะ
<coughs>
ที่
โอเคไปนะโอเค
ครับผม อัปเดตงานสักหน่อยครับ ก็ จริงๆแล้วช่วงนี้มันมีทำโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะอยู่ครับมันก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ แต่ว่าที่มันมีอัปเดตก็น่าจะเป็นเรื่องของการทัวร์ปีเตอร์แคทอย่างเงี้ยครับที่ก็ ตอนนี้นี่ก็ มันจะเป็นโชว์ที่เอาร็อกกับแดนซ์มาผสมกัน rock and dance เนี่ยเคยคุยกันไว้ตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็ตอนแรกก็เหมือนกับว่าคนยังนึกไม่ออกว่ามันคือคอนเซ็ปต์แบบไหนแต่พอได้ออกไปเล่นให้คนดูเนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างประทับใจอะไรเงี้ยงานมันก็ flow ตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆเลยครับอาจจะเกี่ยวกับว่าไปมูมาด้วยแหละ
เจ้าภาพว่ายังไงบ้างคะติดต่อเข้ามาเขาอยากได้แบบดูโอเป็นอย่างนี้ไปเลยไหม
ใช่ครับใช่ก็คือเราก็ทำเป็นคอนเซปต์ rock and dance เนี่ยครับซึ่งมันก็เป็นการเอาเพลงของตัวเองเพลงฮิตของตัวเองมาร้องกันแล้วก็มีการ cover ด้วยครับมีการ rearrange เอาเพลง rock เนี่ยมาทำเป็น dance เอาอะไรเงี้ยครับก็เป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างสนุกมากมันจะเป็นโชว์ที่ค่อนข้างดีดมากครับไปเล่นที่ไหนก็
น้องสาวเป็นยังไงบ้างคะน้องสาว
น้องสาวเหรอครับปีเดียวกันครับ <laughs> เกิดปีเดียวกัน
พอมาได้ reunion พอรุ่นกันอะไรเงี้ยมัน
ก็ มันก็จริงๆแล้วสนิทกันอยู่แล้วครับเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่12ปีครับ12ปี ถัดกันบ้านถัดกันอยู่ประมาณ 4-5 หลังเคยคุยคอนเซปต์นี้ไว้ตั้งแต่นู่น สมัยผมมี อยู่บ้านอยู่ที่เอกมัยนะผมก็มีห้องอัดอยู่ชั้นล่างสุดก็มีพี่ก๊อฟ Why Not Seven นั่งปั้นงานอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยผมตื่นมาก็ลงมาพี่ก๊อฟเขาก็เริ่มแล้ว นี่ก็ขับรถออกจากบ้านเสร็จปุ๊บก็ทักทายกันบางทีก็เข้ามากินข้าวกันในบ้านอะไรเงี้ย ก็เคยคุยกันไว้ว่าอยากทำเป็นคอนเซปต์แบบ rock and dance อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่คิดกันมาเป็น น่าจะ ก็10 15เกือบ20 ปีได้ละ แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นกันสักทีอย่างเงี้ยครับแต่ก็พอมีโอกาสได้ทัวร์กันตอนนั้นก็มีเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้นี่ พอคอนเซปต์นั้นไม่ work เสร็จปุ๊บเราก็มารวมตัวกัน2คนแล้วทำอันนี้ครับผม
ถ้าอย่างก่อนหน้านี้พีเตอร์ก็รวมชาวร็อกมาสามวงทำไมมันยังมันเป็นอะไรมันเกิดขึ้นอย่างไรเมื่อปีที่แล้ว
ชาวร็อกคอนเสิร์ตเหรอครับ
อาจารย์ที่มีอ่ะวันนั้นเซเว่นมี
ครับผมก็เป็นโครงการที่ ในที่สุดเนี่ยคือหลายคนก็พยายามจะจัดกันมานานอย่างเงี้ยครับพอในที่สุดเนี่ยก็มันก็มีเรื่องติดขัดจริงๆอะไรเงี้ยครับซึ่งล่าสุดก็ คงจะได้เห็นทางวงอะไรเงี้ยออกมาวงแล้วก็พี่อีทออกมานั่งสัมภาษณ์กันทางปาเต้อะไรเงี้ยครับ ก็คงจะเป็นการ confirm ว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะ ซึ่งผมเองก็เสียดายมากนะครับก็พยายามอย่างเต็มที่ที่อยากจะให้มันเกิดผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแต่หลายคนก็อยากเห็นจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็มีที่มาที่ไปของการที่ เขาไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันก็คงเป็นไปตามนั้นครับ
ในครั้งนั้นพี่ ปีเตอร์เป็นโต้โผใหญ่ด้วยและเป็นทั้งกาวใจด้วยแต่มัน
ใช่ครับ
มันดูแบบไม่เป็นตามที่เราคิดมันรู้สึกยังไง
ไม่เป็นไปตามที่คิดก็มันก็รู้สึกก็เสียดายครับเสียดายทั้งเรื่องของการที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมคิดว่าคนอยากดูเยอะนะครับเสียดายที่มันไม่ได้ทำเสียดายเงินที่ลงด้วย
เออ
<laughs> ก็แต่ว่ามันก็คงทำอะไรไม่ได้ครับ
จริงๆมันหมดไปเยอะไหมครับกับการที่วางแผนโปรโมทเลยแล้วก็
ก็ประมาณนึงอะครับยังไงมันขึ้นมาแค่นี้ยังไงมันก็ต้อง ใช้ทุนประมาณนึงอยู่แล้วครับ
ใน part ของพี่เตอร์โดยในฐานะผู้จัดก่อนมันเจ็บตัวแค่ไหนหรือว่ามันรู้สึกยังไงบ้างครับ มันเป็นธุรกิจที่เราแบบแรกๆที่เราตั้งใจอยากทำ
เอาจริงๆอ่ะมันก็คงหาเรื่องใส่ตัวไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์แรกที่วางตัวเป็นผู้จัดแต่ว่า เอาโจทย์ซะยากขนาดนั้นก็จริงๆแล้วตอนแรกอะผมมั่นใจว่ามันต้องไปได้แน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ และจริงๆแล้วมันก็คือผมก็เซ็นสัญญาทุกคนแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในที่สุดนี่ก็มันก็ไม่ลงตัว พอมันไม่ลงตัวเสร็จปุ๊บก็ เข้าเนื้อ
เพราะหลายคนไปโฟกัสว่าปัญหาจริงไม่ได้เกิดจากวันนอนเซเว่นแต่เกิดจากวงไฟที่ไม่คุยกันได้ลงตัว
เอา เป็นว่ามันก็ มันมีผมก็ไม่อยากจะว่าหรอกว่าใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเอาเป็นว่ามันทุกคนก็คงจะเดาได้ว่ามันไม่ลงตัวของมันเองครับ
ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันรู้สึกไงว่าเราพยายามที่จะเป็นกาวใจเพื่อให้รู้สึกว่าอยากให้กลับมาวงตำนานอยากกลับมาเลยแต่ว่ามันทำไม่ได้
ก็ จริงๆแล้วผมก็เรียกไงครับผมสนิทกับทุกคนแต่แรกแล้วแต่ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่สมัยก่อนเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างนี้กันนะครับซึ่งก็เลยคิดว่า อยากใช้ความเป็นน้องนี่แหละ อย่างที่ว่าก็พยายามจะกาวใจให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาคุยกันหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ในที่สุดมันก็ไม่ลงตัวครับ ซึ่ง มันก็ คือมันอธิบายไม่ได้โดยที่แบบไม่เริ่มเบลมคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกคนก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองแหละซึ่งก็เข้าใจได้ผมก็เป็นกลางอะไรเงี้ยครับซึ่งในที่สุดก็พอมันไม่ลงตัวก็ต้องปล่อยไป
จริงๆความรู้สึกเลยตัวเราเองเสียความรู้สึกนะครับ
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างมันต้องมีบ้างอยู่แล้วล่ะ
อย่างนี้ความสัมพันธ์กับ พี่สมาชิกวงไฟเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ บางส่วน ก็อาจจะต้องเรียกว่าบางส่วนเหมือนเดิมบางส่วนก็คงเปลี่ยนไป ครับ
แล้วทางแบบศิลปินอย่างเงี้ยเขามีการรับผิดชอบยังไงไหมจากที่พี่ปีเตอร์เหมือนแบบว่า
ศิลปินคนอื่นๆเหรอครับ
กับ ใช่ครับกับการที่เซ็นสัญญาไปแล้วเรามีการยังคุยยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันก็ ต้องบอกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็เผื่อใจไว้ประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากถ้ามันเป็นโจทย์ที่ง่ายเนี่ยก็คงมีคนทำไปตั้งนานแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เผื่อใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วผมก็คุยกับทุกคนเผื่อไว้อยู่แล้วว่าในกรณีที่สมมุติว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงผมก็อธิบายทุกคนแต่แรก ครับ
แล้ววันนี้ความสัมพันธ์มันยังเหมือนเดิมไหมสำหรับพี่เตอร์เอง
ก็ มันก็คงคล้ายๆเดิมอะครับ
พี่เตอร์คล้ายเดิม เพราะว่าตามข่าวที่ได้ยินมาเขาบอกพี่เตอร์ค่อนข้างที่จะเสียใจและเสียความรู้สึกแล้วก็ผิดหวัง
<laughs> ครับ เอาจริงๆเอาจริงๆอ่ะ ครับ ก็จริงครับก็มีในบางส่วนอ่ะเอาเป็นว่าบางส่วนอ่ะก็ผิดหวังแหละ ผิดหวังครับ
ซึ่งหลังจากนี้ไปมันเลยทำให้การเป็นฐานะในผู้จัดที่เป็นคอนเสิร์ตมันจะต้องแบบเบรกไว้แล้วค่อยมาอีก
เรียกว่าในฐานะผู้จัดนี่ตั้งหลักใหม่ คือผมก็มีความตั้งใจอยากจะเซตโครงการดีๆให้กับทุกๆคนอย่างเงี้ยครับแต่ว่า สะดุดจริงๆสะดุดเสร็จปุ๊บนี่ก็ตั้งหลักใหม่แป๊บหนึ่งใช้เวลามานิดนึงแต่ว่า เดี๋ยวจะมีโครงการดีๆมานำเสนอให้ทุกคน ได้ไปดูอย่างแน่นอนครับโดยที่ผมจะไม่หาโจทย์ยากแล้ว
อย่างตอนนี้ที่เรามองไปว่าโจทย์ที่เราต้องการที่ไปด้วยกันทำด้วยกันแล้วมันจะไปสำเร็จด้วยกันเรามองยังไงบ้าง
ที่จะไปด้วยกันและสำเร็จด้วยกันใช่ไหมครับมันก็หมายถึงว่าโครงการนี้ใช่ไหม <coughs> ก็ ตอนแรกอะผมก็คิดอยู่ว่าผมหาทางให้กับพยายามหาทางให้กับทุกคนได้ว่าเหตุผลในการที่จะมารวมตัวกันมันมีอะไรบ้างและผมก็คิดแบบว่าการต่อยอดให้กับทุกคนไปด้วยว่าถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นการรวมตัวกันเสร็จปุ๊บคุณอาจจะทำงี้งี้คุณอาจจะทำงี้งี้แล้วก็ต่างคนต่างเอาไปต่อยอดได้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวแล้ว แต่ไปไปมามามันก็เริ่มแยกทางออกจากกันอะไรเงี้ยหมายถึงว่ารายละเอียดมันเริ่มแยกออกจากกัน
เพราะเมื่อก่อนเนี้คือหางานหาเงินหาทางให้เพื่อนๆเพื่อมารวมตัวกันได้มีงานอะไรเหมือนกัน
ครับ แต่จริงๆแล้วประเด็นหลักในการ จัดตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบ มันเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่ามีแฟนคลับหลายคนอยากเห็น
คิดถึง
<coughs> หลายคนอยากใช่เพราะว่าห่างกันไปนานอย่างเงี้ยครับคิดถึงอยากจะให้มีจริงๆ ผมก็ไปเช็คมากับหลายๆคนอย่างเงี้ยก็มีแต่คนอยากเห็นจริงๆนี่คือรวมถึงผมด้วยผมก็แฟนคลับเหมือนกันนั่นก็คือเหตุผลหลักที่ผมจัดแต่แรก แต่ก็
พี่เหน่งว่ายังไงบ้าง
พี่เหน่งไม่ได้ว่าอะไรครับ <laughs> พี่เหน่งพร้อมลุยครับพี่เหน่งพร้อมลุยวายน็อตพร้อมลุยครับ
พี่เหน่งก็พร้อมลุยไปกับเรานะ เออ หลังจากนี้ก็คือจะออกงานคู่กับพี่แคทอะไรอย่างนี้
คือก็ผมกับแคทเนี่ยก็จับคู่กันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ มี feedback ที่ดีมาก ไปเล่นที่ไหนก็มีแต่คนประทับใจ เพราะว่าเราเล่นเพลงของตัวเอง เราเล่นเพลง cover แล้วก็มีการ arrange อย่างเงี้ยเป็นโชว์ที่เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ดูบางส่วน เราก็ทำมาแบบดีดๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นโชว์ที่คึกคักมาก ได้รับ feedback ที่ดีมากจริงๆครับ
ไม่ไปด้วยกันใช่ไหมผีเสื้อราตรีกับตามหาควายของเราอะครับเจ้าทุยอยู่ไหน
ใช่
ขี่เจ้าทุย
ตามหาควายอ่ะ
เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนกัน
ขี่เจ้าทุยไปล่องลาตี
ครับ มันอยู่ด้วยกันได้ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการแบบ set script อะไรเงี้ย มันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่อง storytelling มันก็สำคัญแหละ วิธีการเล่าเรื่อง วิธีการ build วิธีการแบบว่ากราฟของคอนเสิร์ตมันต้องมีขึ้นต้องมีลงอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง การเล่าเรื่องมันลงตัวเสร็จปุ๊บคนก็ประทับใจครับ
เห็นมีไปไลฟ์สดขายของด้วยกันด้วย
ใช่ครับก็
สร้างงานสร้างอาชีพหลายไอ้นี่อย่างมากเลย
พอเริ่มทัวร์ด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วคือ แคทนี่เขาก็เป็นคนที่สนใจเรื่องสุขภาพมาก นะผมเองก็อุ้ยขอโทษครับ ผมเองนี่ก็สนใจเรื่องสุขภาพ สมัยเรียนเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยผมเอก biochemistry ก็เลยจะมีความรู้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มี develop product มาอันหนึ่ง ทำด้วยกันก็ชวนๆกันไปนั่นแหละไหนๆก็แบบว่าเอาไอเดียของแต่ละคนเนี่ยมารวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยได้อะไรบางอย่างที่มัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ ดีมาก <laughs> เราก็ตอนแรกทำไว้กินกันเองด้วยแหละ กินกันไปกินกันมามันได้เรารู้สึกว่ามันผลลัพธ์มันดีกับเราเองมาก ก็เลยทำขายด้วย
เป็นธุรกิจของ
อืม
ยอดขายเป็นไงบ้าง
เราเองใช่ไหมครับเป็นธุรกิจของเราเอง
ใช่ครับใช่ ก็ทำกันอยู่สองคนนะครับอืมครับ
ยอดขายเป็นไงบ้างพี่เตอร์
ก็ตอนนี้ก็คนก็ คือยอมรับว่าขั้นตอนที่มันยากที่สุดเนี่ยคือเหมือนให้คนเริ่มลอง
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีคู่แข่งเยอะ แต่ว่าใน category นี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่มันใกล้เคียงนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของคอลลาเจนนู่นนี่อะไรเงี้ย อันนี้ของเรามันแตกต่างไป แต่ว่าคนที่ได้ลองแล้วเนี่ยมีประทับใจทั้งนั้นเลย แล้วก็กลับมาซื้อ repeat order ครับ
แต่พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนก็มองว่าอ่ะเพื่อนกันทำธุรกิจด้วยกันมันจะมีปัญหาตามมาพี่เตอร์
อืม
มองยังไงบ้าง
ครับ
พี่แคทยังไงพี่แคทยังไง
กับตรงเนี้ย
อืม เอาเข้ามาคุยเลยไหม
พี่แคทพี่แคทพี่แคท เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
มาคุยหน่อย
เรื่องเราต้องพูดแล้วล่ะ
ผีเสื้อราตรีกับเจ้าทุยอยู่ไหน
เราต้องพูดแล้ว
จะไปกับแสงสีกับปีที่สวยๆ
อ่า โอ้โห
พี่เตอร์เต้นได้ไหมพี่เตอร์ถามจริงพี่เตอร์เต้นได้ไหม
เจ้าถุยอยู่ไหน เจ้าถุยอยู่ไหน
<laughs> นะ
ผีเสื้อราตรี
มันก็เอาจริงๆผมเป็นคนแบบ
เจ้าถุยอยู่ไหน
เต้นไม่เป็นไง
เจ้าถุยอยู่ไหน
ผมเป็นคนเต้นไม่เป็นอ่ะแต่ก็โดนเรียกขึ้นไปเต้นบ้าง
ใช่
พี่แคทเมื่อกี้เขาถามว่าเวลาทำธุรกิจด้วยกันด้วยความเป็นเพื่อนกัน
<laughs> อ่า
ค่ะ
กลัวไหมว่ามันจะแบบ
มีปัญหาตามมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดมีข่าวว่าแบบธุรกิจ คนรู้จักกันทำธุรกิจแต่มันจะมีปัญหากัน
ไม่นะเพราะว่า
อืม
ไม่เพราะว่าคืออาจจะด้วยนิสัยผู้ชายด้วยอ่ะคือแค่นิสัยผู้ชายแล้วแบบไม่ค่อยแบบเอะอะจิจะจิจะอะไรเงี้ยมัน
ผมว่า ผมว่า อืม ก็ไม่ค่อยจุกจิก แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ผมว่ามันได้ทดลอง การที่เราทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็แบบเหมือนวิธีการคิดในการทำธุรกิจเนี่ยเอ๊ะเราไปจ่ายค่านู้นลงทุนอันนี้ไหมอะไรเงี้ยบางทีมีเสื้อเราทำเสื้อมาแจกแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยแต่หลายๆอย่างที่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราก็ลงกองกลางไม่ติดอะไรไม่ติดอะไร ก็ถือว่าได้ทดลองทำธุรกิจกันไปเบื้องต้นแล้ว
ใช่
ก็คิดว่า
แฟร์กันนะเนาะคือเราไม่
ก็แฟร์กัน ซึ่ง
ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่แล้ว
ทุกอย่างแฟร์หมดเลย
อีกอย่างก็คือก็รู้จักมา30 ปีแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ผมเห็นเขาอยู่กับเพื่อนๆเขาเขาก็แฟร์กับทุกคนตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมเองก็แฟร์เหมือนกัน
ด้วยทั้งคู่ที่ไม่ใช่คนที่เป็นจุกจิกด้วยกันทั้งคู่ไม่คิดเล็กคิดน้อยแต่มันต้องมีข้อตกลงไหมว่าเฮ้ยพอมาทำธุรกิจด้วยกันมันมีตัวเงินเข้ามามันจะต้อง
ไม่ใช่
ทุกอย่าง
เตอร์ยังไงแคทยังไง
ทุกอย่างคุยชัดเจนแต่แรกแล้ว
คุยชัดเจนใช่
เราวางอย่างนี้นะเราทำอย่างนี้นะเราจะลงทุนอะไรแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย
แบบฝรั่งฝรั่งไปเลย
ใช่
ใช่มันจะคุยง่ายกว่ากันเยอะ
เออใช่ ใช่
เออใช่ไหมเพราะถ้าเป็นคนไทยมันจะต้องมีเธอนู่นนิดนึง
จริง ใช่ อาจ
นิดนึงจุดหนึ่งอะไร
<laughs> อ่า
จะด้วย
อย่างเงี้ยเออ
เราก็เติบโตต่างประเทศด้วยแล้วก็แบบนิสัยฝรั่งแบบตรงๆถ้ามีอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่แบบเออเออ
อืม ไม่เก็บไว้คิดอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือพูดตรงๆ
ผมก็พูดตรงๆอยู่แล้วนี่ก็พูดตรงๆ
ก็ใช่ไงก็เลยถามว่า
ใช่
ก็เลยง่าย
แล้วเราจะไม่แบบเราจะไม่จัดกันว่าแบบเอ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยคือไม่มีคือจะแบบตรงๆเฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรชัดเจนก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะคุยกันให้เคลียร์
ๆอืม <laughs> อ่า
ก็คือแมนมาแมนกลับเลย
อืม
ใช่ถูก
อืมแมนมากด้วย
จน จนอยู่กับวงอยู่กับเตอร์ทุกคนลืมไปว่าเป็นผู้หญิง คือจะพูดทะลึ่งจะอะไรอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีผู้หญิงด้วยแบบฉันเป็นผู้ชา
<laughs> ไม่
อ๋อฉันเป็น
ย
ไม่เคยพูดทะลึ่งไม่เคยพูดทะลึ่ง
ผู้ชาย
อ๋อเหรอเอ้ยขอโทษ
วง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 
วงหมายถึงว่าวง
อย่างพอมาร่วมงานกันแล้วมันรุ่งเรืองแค่ไหนหมายถึง ทั้งธุรกิจเอ่ยทั้งงานโชว์เลยมันเป็นยังไงบ้างทั้งคู่
อุ้ย
ก็
ปังนะคือแบบ
ตอนนี้นี่งานเข้าเรื่อยๆเลยครับเข้าเรื่อยๆพวกงานโชว์อะไรเงี้ยถือว่าดีเลยครับดีเลย
ใช่
มีแค่ช่วง
มีจนถึง
หน้าฝนนี่เนาะที่แบบว่า
ใช่
low season ของทุกคนอะไรเงี้ย
แต่ฉันว่าช่วงหน้าฝน
อ่า
ช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝน
ที่ผ่านมาประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
ที่ผ่านมาเงียบ <laughs> เงียบเลย
เออ นิดนึง
แต่ว่า
แต่งาน outdoor ไม่ได้เนาะ
ฮะ
งาน outdoor ก็
เอาดอแต่เปียกค่ะ
แต่งานในผับ
ใช่ใช่ก็ low season หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจากนี้ไปนี่จองข้ามไปถึง
<laughs> อ่า ปีหน้าเลย
ปีกลางปีหน้าแล้ว
ไม่
อ่า
ตุลาปีหน้า
ใช่ใช่ ไม่ตุลาปีหน้าเลยเหรอ
มีตุลาปีหน้าดีแล้วนะ
ปลายปีหน้าหลวมๆหน่อย
แสดงว่า 90 มันยังขายได้ทั้งทั่วโลก
ใช่ค่ะใช่แล้วแบบคือจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
มันด้วยคอนเซปต์rock and dance อะมันกลายเป็นว่าแบบ
อืม
คนอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะเพลง
ยังนึกไม่ค่อยออกนะ
ใช่ก็จะแบบว่าเอ๊ะ dance มาเป็นร็อกร็อกเป็น dance ยังไง แต่จะบอกว่ามัน
ไปกันได้
ไปกันได้จริงๆแล้วมันสนุกสนุกมากๆ
อ่า
feedback ดีมากๆเลยอะค่ะ
ด้วยความที่พี่ก็แบบตัวติดกันตลอดแต่ว่าพี่ปีเตอร์ก็มีเวลาไปสวีทแฟนนะคะ
อุ้ยมีตลอด นะมี
เจอกันแต่เวลาทำงานไม่ได้ตัวติดกันไม่ต้องเลย
คือเอาจริงๆคือสิจุดส่วนใหญ่อะที่เราจะลงก็คือลงงาน เพราะว่า
อ่า
อาจจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าถ้าไม่ได้ทำงานนี่คือต่างคนต่างอยู่แล้วมันไม่มีอะไรจะลง คือเอาจริงๆแคทอยู่บ้านแคทก็เลี้ยงนก
อืม
แล้วก็แบบก็อยู่กับบ้านแล้วไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวแบบ โทรมๆเหมือนกัน เพราะว่านกชอบจิกเสื้อผ้า
ชิว
คือนกชอบจิกเสื้อผ้าก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าเก่าๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะถ่ายลงโซเชียลมันก็แบบว้ายไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยลงอ่ะ
ยูจะถ่ายลงยูก็แค่เปลี่ยนเสื้อสิ
ขี้เกียจ <laughs> ก็เลยแบบว่าคือนอกเหนือจากงานก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่จะลงไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้แต่งตัวสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบมีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ยแคทกับเตอร์ตัวติดกัน เปล่าบางทีแบบ2 อาทิตย์ไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เจอกันก็ประชุมหรือทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอเลย
กลัวคนจับจิ้นมั้ย
ค่ะ
จิ้นมั้ย
โอ้ย
เท่าที่ได้ข่าวว่าเหมือนคนจับจิ้นไปแล้วนะ
ใช่ไงใช่ไงมันมีความอึดอัดหรือว่ามีความ
อ่า มันก็เอาจริงๆมันก็
คือ
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่จับจิ้นน่ะเพราะ
ขอบคุณครับ
จิ้นในวัยเท่าไหร่เนี่ย
ว่ามันก็
คะ
50
ใช่อายุเท่ากัน
ดู
เออ
เกิดปีเดียวกัน
อ่า
เป็นไงบ้างมันอึดอัดไหมพี่เตอร์หรือว่ามันกดดันหรือว่ามัน
ใช่
ไม่หรอกคือจริงๆแล้วก็มันก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
รู้จักกันมา30ปีแล้วมันรู้
เออ
พี่แค่
ไต่กัน
มาจริงๆแล้ว
เห็นมุมหวานๆของพี่เตอร์
ฮะ
เว้ย
อะไรนะ
เวลาคุยกับแฟนก็มุ้งมิ้งอยู่
พี่แกรู้สึกแบบคนจับจิ้นกันเวลาแบบคุยกันบนเวทีหรือว่า
โอ้ย
จริงๆแล้วมันอาจจะเหมือนแบบคนเล่นละครกันเนี่ย
อ่า
นึกออกไหมเวลาคนเล่นละครกันเนี่ยเขาก็จับเขาก็แบบอยากให้เป็นคู่จิ้น อันนี้พอมาร่วมงานเห็นบนเวทีผมมีความรู้สึกว่าคนก็แบบเหมือนเป็นคู่จิ้นของเขาในบนเวทีอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้ อืม
แต่ก็
จริงๆแล้วเนี่ยคือ มันบางคนก็จะแบบ อาจจะลืมไปว่าการที่เราอยู่บนเวที นี่คือ
มันก็คือการแสดงเหมือนกัน
การทำงานของเราเหมือนคนทั่วๆไปที่จะต้องทำงานออฟฟิศก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ทำงานด้วยกัน
อืม
แต่เพิ่มว่าเราอยู่กันสองคนบนเวทีแต่อันนี้คือออฟฟิศของเราคือเวทีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออฟฟิศของเราอะ <laughs> ก็จริงอะก็จริง
ออฟฟิศของเราคือเวทีของเราอะค่ะใช่ก็จริงอะมันค
เออื
ออาชีพของเรา
อืม
ต่างคนต่างก็จะแบบมีอาชีพต่างๆกันไปแต่อาชีพของเราคืออยู่บนเวที
ส่วนใครจะคิดว่าเป็น
อืม
moment อะไรก็เรื่องของเขา
ไม่แต่ผมว่า
หมายถึง
หมายถึงว่า moment เวลาบนเวที
แฟนๆจะจับจิ้นอะไรก็โอเพนเนาะ
ก็เรื่องของเขา
โอ้ยแต่มันสนุกนะบนเวทีอ่ะคือแบบหมายถึงว่าแบบมันใช
อ่า เป็นทีมเวิร์กที่ดีลงตัวอื่ม่
ใช
แต่ว่า
อย่างว่าไปด้วยกันเพลงร็อกกับเพลงแดน
จริงๆแล้วถ้าจะมาคบกันคงจะคบกันตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนบ้านกันอ่ะ
ใช่ นาน
มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วครับนานมากแล้ว
นานมาก ใช่
อ่ะขออีกนิดนึงค่ะเขาบอกว่าช่วงธันวาเห็นว่าจะมีแบบคอนเสิร์ตคู่จัดเต็มที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ย่า ใช่แล้ว
เตรียมเซอร์ไพรส์หรือว่าวางสคริปต์ยังไงบ้าง
โอ้ยสนุกมันแน่นอน วันนี้ก็แบบแค่น้ำจิ้ม วันนี้ก็ สนุก แต่ว่าฮ่องกง
แต่ว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมเห็นบอกว่าเตรียมกันไว้เต็มที่มาก
ก็ต้องบอกว่าเดือนธันวาเนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่า จริงๆแล้วมันมี2 section อย่างแรกเนี่ยคือเราได้ไปมูกับคนไงครับ
ใช่
ใช่ไหมคนที่มาเนี่ยเราจะได้ไปมูกับเขา แล้วก็หลังจากที่มูกันเสร็จแล้ว